เอาละครับ นี่ ก็อยู่ที่เดิมนะครับ เอาลาวาที่ใช้ไปนั้น ลองเอาไปทำถังขยะแบบ รวดเร็วหน่อยนะครับ ถังขยะแบบก็โยนของทิ้งไม่ได้ครับ ก็ปิดเอาไว้ บังเอิญมีอยู่แล้ว ก็เลยปิดไปก่อน เดี๋ยวจะมาขุดแร่กันต่อนะครับ หาพวกแร่อะไรแบบนี้ได้ แร่เป็นสิ่งที่สำคัญหน่อย มันออกจะสำคัญนะ อ้าว ลืมทำไฟ นี่ ก็มีฐานอยู่ เอาออกมา เอามาครึ่งหนึ่งแล้วกัน นี่ ทำเป็นเยอะๆเลย ก็ทำไว้ประมาณนี้ก็พอ 36 อันนะ ก็ลงไปเลยแล้วกัน ก็ปักไว้ก่อน ขุดหาแร่กัน เอา เจออีกแล้ว ไอ้ เอ้ย ทำร่องรอยไว้ก่อนนะ ทำร่องรอยไว้ว่า เราเคยมาขุดตรงนี้ครับ แล้วก็ขุดไปเรื่อยๆครับ ว่าจะเจออะไรไหม อาจจะเจอแร่บางอย่าง อาจจะเจอดันเจียนก็ได้ ดันเจียนนี่ คือเป็นแบบ เป็นที่โล่งๆว่างๆ อาจจะมีพวก ตัวซอมบี้มาตีเราก็ได้ แต่ก็มีแร่เยอะอยู่บ้าง มันเป็นที่ที่แบบ หาพวกแร่อะไรง่ายมากเลย ไม่ต้องขุดหา มันจะเจอเลยครับ ไม่เจออะไรเลย หาแร่ หาแร่ โอ้ ไม่เจออะไรเลย งั้นก็ลอง ขุดไปอีกด้านหนึ่ง ลองขุดไปอีกทิศหนึ่ง ว่ามีอะไรไหม อาจจะมีอะไรดีๆบ้าง มาทางนี้อาจจะไม่ดีอะไรเลย ก็ขุดไปทางนี้สิครับ เดี๋ยวกัน